มีความหมายมีผู้คนทั้งหลายทั้งปวงคอยที่จะส่งเสริมสนับสนุนบัดนี้ผู้คนทั้งหลายได้พากันบายนี่หน้าไม่ได้ใส่ใจสนใจเราก็จะทุกข์ทรมานเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบางคนนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาพวกที่อยู่ในโลกแห่งมายาทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเคยมี ชื่อเสียงเคยมีความยอมรับเคยมีผู้คนทั้งหลายห้อมล้อมก็เกิดความภาคภูมิใจหากวันหนึ่งวันใดได้แก่เฒ่าลงไม่มีผลงานใดๆก็จะเกิดความทุกข์ทรมานใจเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหมดคุณค่าในที่สุดก็พากันไปฆ่าตัวตายนั่นก็แปลว่าสรรเสริญที่เคยได้รับมาทั้งหมดทั้งสิ้นกลับมาทำให้มืดบอดในสติในปัญญาในเรื่องของการดำเนินชีวิตเป็นผู้อยู่ใต้อำนาจแห่งการสรรเสริญไปไหนทำอะไรจะต้องให้คนเขาเชิดชูจะต้องให้คนเขายกย่องต้องให้คนเขาให้ความสำคัญนี่ก็แปลว่ามนุษย์ยังติดใจเรื่องของความยิ่งใหญ่แม้แต่บรรดาผู้คนที่จะอยู่ในภพภูมิต่างๆก็ยังต้องการคำสรรเสริญหากใครก็ตามเป็นผู้ปรารถนาสรรเสริญโดยไม่เข้าถึงในสัจธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราอย่าได้ไปยึดติดอย่าได้ไปทำอะไรเพื่อหวังสรรเสริญเราจงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหน้าที่เพื่อความดีเพื่อบารมีเพื่อความเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอะไรจะเกิดขึ้นจะสรรเสริญไม่สรรเสริญไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตเราเราก็จะไม่ทุกข์ทรมานแต่บรรดามนุษย์ทั้งหลายหรือบรรดาผู้สรรพสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆต้องการคำสรรเสริญต้องการในสิ่งที่ผู้คนศรัทธาเคารพกราบไหว้นี่ก็แปลว่ายังเป็นผู้ติดอยู่ในสรรเสริญก็จะกลับมา